สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ศบคขยายล็อกดาวน์ยาวถึงสิ้นเดือนสิงหาคม เพิ่มพื้นที่สีแดงเข้มเป็น 29 จังหวัด เมื่อวันที่ 1 สิงหาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ศบคเห็นชอบการยกระดับพื้นที่สถานการณ์ย่อยในพื้นที่ทั่วราชอาณาจักร โดยจะปรับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหรือสีแดงเข้ม จาก 13 จังหวัดเป็น 29 จังหวัด โดยเพิ่มเติม จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดตาก จังหวัดนครนายก จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดระยอง จังหวัดราชบุรี จังหวัดลพบุรี จังหวัดสิงห์บุรี จังหวัดสมุทรสงคราม จังหวัดสระบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี และจังหวัดอ่างทอง ขณะที่พื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดง ปรับลดลงจาก 53 เหลือเพียง 37 จังหวัด ดังนี้ จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดขอนแก่น จังหวัดจันทบุรี จังหวัดชัยนาท จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดชุมพร จังหวัดเชียงราย จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดตรัง จังหวัดตราด จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดพัทลุง จังหวัดพิจิตร จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดยโสธร จังหวัดระนอง จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดลำปาง จังหวัดลำพูน จังหวัดเลย จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดสกลนคร จังหวัดสตูล จังหวัดสระแก้ว จังหวัดสุโขทัย จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดหนองคาย จังหวัดหนองบัวลำภู จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดอุดรธานี จังหวัดอุบลราชธานี และจังหวัดอำนาจเจริญ พื้นที่ควบคุมสีส้ม จาก 10 จังหวัดเป็น 11 จังหวัด โดยจะมีจังหวัดกระบี่ จังหวัดนครพนม จังหวัดน่าน จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดพะเยา จังหวัดพังงา จังหวัดแพร่ จังหวัดภูเก็ต จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดแม่ฮ่องสอน และจังหวัดสุราษฎร์ธานี นอกจากนี้ทางศบคยังปรับมาตรการป้องกันและควบคุมโรคโควิด -19 ตามระดับของพื้นที่สถานการณ์ย่อย โดยพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ห้ามออกนอกเคหสถาน เวลา 21 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา งดให้บริการขนส่งข้ามเขตจังหวัด ให้ตั้งด่านสกัดระหว่างเขตจังหวัดตามมาตรการที่ราชการกำหนดไว้ ห้ามจัดกิจกรรมรวมคนมากกว่า 5 คน ห้ามบริโภคในร้านอาหาร ให้ขายแบบนำกลับไปบริโภคที่อื่น เปิดได้ไม่เกินเวลา 20 นาฬิกา งดจำหน่ายและดื่มสุราในร้าน ส่วนการขายอาหารในศูนย์การค้าและห้างสรรพสินค้า ให้เปิดจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม ผ่านการให้บริการแบบ Delivery ส่วนร้านขายยา เวชภัณฑ์ ซูเปอร์มาร์เก็ต เปิดได้ไม่เกิน 20 นาฬิกา โดยให้ปิดร้านเสริมสวย ร้านนวด สถานเสริมความงาม สถานที่เล่นกีฬา หรือแข่งกีฬา และห้ามใช้อาคารสถานที่ของสถานศึกษาทุกระดับ สถาบันกวดวิชา เพื่อจัดการเรียนการสอนกิจกรรมที่มีการร่วมคนจำนวนมาก ส่วนพื้นที่ควบคุมสูงสุด ให้ตั้งจุดตรวจ ด่านตรวจ หรือจุดสกัด เพื่อตรวจคัดกรองการเดินทาง ห้ามจัดกิจกรรมรวมคนมากกว่า 20 คน บริโภคอาหารในร้านได้ เปิดไม่เกิน 23 นาฬิกา และงดจำหน่ายและดื่มสุราในร้าน ห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้า เปิดบริการได้ตามเวลาปกติ โดยจำกัดจำนวนคน และงดกิจกรรมส่งเสริมการขาย ส่วนร้านเสริมสวย ร้านนวด สถานเสริมความงาม เปิดบริการได้ตามปกติ และให้ใช้อาคารสถานที่เพื่อจัดการเรียนการสอน กิจกรรมที่มีการรวมคนจำนวนมาก โดยผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด สำหรับสถานที่เล่นกีฬาหรือแข่งขันกีฬา เปิดได้ทุกประเภท ไม่เกินเวลา 21 นาฬิกา จัดแข่งขันโดยจำกัดผู้ชม ส่วนพื้นที่ควบคุมไม่จำกัดการเดินทาง ห้ามจัดกิจกรรมรวมคนมากกว่า 50 คน ร้านอาหารให้บริโภคในร้านได้และเปิดได้ตามปกติ ให้งดจำหน่ายและดื่มสุราในร้าน ศูนย์การค้าเปิดได้ตามปกติ ปิดส่วนเครื่องเกม สวนสนุก ส่วนร้านเสริมสวย ร้านนวด สถานเสริมความงามเปิดได้ตามปกติ ให้ใช้อาคารสถานที่เพื่อจัดการเรียนการสอนได้ ภายใต้มาตรการป้องกันโรคที่ราชการกำหนด และสถานที่เล่นกีฬาหรือแข่งกีฬา เปิดได้ตามปกติทุกประเภท จัดการแข่งขันโดยจำกัดผู้ชม ทั้งนี้ให้ขยายมาตรการต่างๆออกไป 1 เดือน ตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 31 สิงหาคมนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ